Killing spree.
อะไรอะไรแดงเข้าไป
Team Wipeout.
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตุ้ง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 สะหุระ
Team Wipeout.
เดี๋ยว
หมอได้บัดกันจ่องข้างอยู่กับบนน่ะนะ เอ้า ฮะ มันยังวะ ตีนขึ้น
โอ้ยตายเจ็บ
<laughs>
ดี
ไอ้กู
โอ้
ได้ให้บอกอะไร
Double kill.
เอาละ
อ้าว
Triple kill.
ดู
ตายมาละ
Quadra kill.
หมอได้ว่าเปิดหลา
นี่สลิงไปแม่
ไอ้กิวหมออยากเบิ่ง การใส่สลิงแบบสไปเดอร์แมนนะก็
หรือจะลงไปเอามันประกาศนะ
ลงมาเอาของเก่าตี
Dominating.
เออ อะไร คุณรู้
Unstoppable.
เห็นอยู่มันเปิดหลายังพามของกูโดอยู่ก็
อะไร
ยังหมูมันน่ะ ระวัง
อาจารย์แบบ มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เจอแล้วเจอแล้ว มันกำลังจะขึ้นไปสู่หมูมัน ดาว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  ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดาวสองดาวสอง
โอ้มันถูกไหมลูก เจ็บ ถูกมันถูก
Rampage.
Wipe out.
ตุ้งตุ้งตุ้งซาฮุระ
ไปซุบซุบ
เฮ้ยกดงงงี้ กดลุเออ
ตีขึ้นตีขึ้น
จักแล้วนะ เอาละ
Killing spree.
ตัวไกลตัวไกลระวัง อันนะ
กูไม่ตัว
ดูเอาวงแล้วสิวุ่นวายเป็นเด้
ยี่ไปบอด
อ่ะเกิลยังจะเกิดอยู่
ไปซุบไปซุบไม่ถึงนะ
อ่าเกิลมองบ่เห็นบ่คน
Wipe out.
วะมอง
อ่ากู กระต่ายเลยสีแดงนี่ ลิ้นไก่บ่พอยังพาละอยู่ มาเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ถึงบัก
Killing spree.
อะไรอะไรแทงเข้าไป
Team Wipeout.
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตุ้ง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 สะฮุระ อ่ากู